เกิดมาทำไมกันวะเนี่ยชีวิตมึงเนี่ยนะไม่มีอะไรเลยน้องแมวเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นบันเทิงอะไรนี่ก็กินขี้แต่งตัวนอนจบแต่งตัวไปไหนกันวะงงๆเนี่ยสิบวิเองเนี่ยสิบนาทีเนี่ย นั่งอยู่ตรงเนี้ยวนขึ้นมาแต่งตัวอยู่บนกล่องเนี่ย
หนูจะไปหาผู้ชาย
ไปหาใครเอ้าไปหาใครเอ้าแต่งตัวไปหาใครเอ้า
อุ้ยตกใจหมดเลยจะไปหาผู้ชาย กระด้งเลยกระด้ง
แหมมีกระดุ้งกระตุกนะแก
กระด้งเกย
ไปจะไปหาเขาแล้วผู้ชายผู้เชยนะเพราะหลอกกินขนมแมวเลียแล้ว เออเอาไปขายโอ้โหตายหมดหน้าขาแยก โอ้โหฉีกขาขนาดนั้นโอ้ยจะไปโอลิมปิกแล้ว
โอลิมปิกเหรอ
เออกีฬาหมู่บ้านก็เอาไม่ได้แล้วนะดูแล้ว
ก็เรียกว่าเรียนแบบเซนเซอร์เลย
โอ้โหดีมากลูกอันหลังนั่นแหละลูกเขาจะได้ไม่รู้เราเลียอะไรกระจุ๋มกระจิ๋ม อันหลังนั่นแหละดีแล้วลูกเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเลียอะไรเฉพาะเจาะจงอะไรโอ้
แต่ว่าตรงไม่ว่าหนูเลียเลยอยู่ตอนนี้เจอจิ๊
นมมึงหัวนมมึงอ่ะกูดูแล้ว กูดูแล้ว
จะเลยนะจะเลยเดี๋ยวจะเตยก็เลยหนูจะเลย ตุ๊กตุ๊กปิ๊งปองนี่คนนม
มันมีไม่มีอะไรอะ นมเป็นสิบอะเลียไปเถอะขืนนะมึง
โอ้ยแม่นี่รู้ใจว่ะ
นั่งกงนิ้วเนี่ย
ดูกงนิ้วเลย
โอ้โหไปนู่นเลยนะโอ้ยจ่ายโอ้ยมีมีมีทางขาทางเล็บด้วยนะเธอทางนิ้วด้วยนะ
ทุกซอกทุกมุมเลย
สะอาดเนาะใครได้เป็นลูกเป็นเมียเนี่ยโหสะอาดบ้านช่อง บ้านช่องสะอาดจะเอี่ยม
สะอาดทำงานบ้านเก่ง
เอาแต่ตัวมึงก็ดูแล้ว ขี้ไม่ครบ ขี้ยังไม่ครบเลยมึงเอาแต่ตัวสะอาดจะเอี่ยมกันแต่ตัวพวกมึงอ่ะ ด่าด่าไปสองตัวแล้วหนีจากไปแล้วไอ้นี่มามาเป็นเป้านิ่ง มาเป็นเป้านิ่งให้กูด่า อีเจ้าโบมึงหันออกมาทำไมนะมึงไม่อายสื่อเขาไง
เจ้าขาอ่อน
อะ
เจ้าขาอ่อนนี่ไงขาอ่อน
ขาอ่อนขามึงเนี่ยอะขาอ่อนหรือขาแข็ง
ขาอ่อนขาแข็งก็ต้องขาอ่อนขาอ่อนละตัว
อืมตายเลยกู เวรกรรมชีวิตมึงเนี่ยนะไม่มีอะไรเลยน้องแมวเนี่ย ถ้าไม่ได้เล่นบันเทิงอะไรนี่ก็กินขี้แต่งตัวนอนจบ มึงจะเกิดมาทำไมกันวะเนี่ย
เอ้า เกิดมาทำไมอ่ะ
เออมึงจะเกิดมาทำไมวะมาให้คนเขานั่งดินทาว่าร้ายอยู่เนี่ย
บาปกรรม
โบ
จะมี
มึงเลียจนขนหลุดหมดตัวแล้วนะ
แม่ก็เบาๆนินทามั่งนะ
เออกูไม่เบา
ตัวจะลงนะ
มันลงเพื่อรถแห่ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไอตัวมันลงมั่งโอ้โห
ไอ้นี่ก็ทายอยู่ได้
เออ